สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอสได้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ บ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตามความฝันพิทัศน์พิทัศน์ ฝันแม่นจริงๆนะฝันว่าหลวงปู่มารด เท้าให้นะครับ ใช้ครุเบอร์สิบเจ็ด ในอายุพิทัศน์วันเกิดก็คือ อ่าหนึ่งหกพศหนึ่งหกนะครับอ่ะ เลขเข้าบนล่างเลยครับงวดที่แล้วพิทัศน์เข้าบนล่างเลยนะครับ เราตามไปดูครับงวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ตามไปดู ความฝันพิทัศน์นะครับ เฝ้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงตามไปดูเลยครับผม อยู่ในนอกพิทัศน์ ฝันว่าเก็บได้เหรียญหลวงปู่สวง
จ้ะ ตัวเองก็เอามา ห้อยคออธิษฐานเสร็จดึงว่าใส่ทองนี่เสกก่อปั้นเนี่ย
อืม
เลี่ยมทองนะอ่าพระพระเอามาใส่ในสร้อยนะว่านะ
แต่เป็นแต่เป็นเหรียญหลวงปู่สวงใช่ไหม
จ้าเก็บได้เหรียญหลวงปู่สวง
พอไปกันได้จริง
พอไป บ้านทำนบก็ได้มาจริงๆหลวงปู่สวงขอมาเผื่อเจ๊เล็กด้วยหลวงตาให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรียญก็เลยว่าหลวงตาขออีกเหรียญหนึ่งเอาไปให้หลานเพิ่นก็ว่าได้นะ ก็เลยเอามาให้เขา
ๆดู ดูโค้ดเหรียญนั้นไหม
นี่เนี่ยเอามาเยอะ
เอามาดูหน่อยสิมีโค้ดไหม
เผื่อมีเลขว่าหรือยังไง
แต่เพื่อมีเลขเลยเนาะ คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เดินทางมาหา เจนาเจเล็กนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ งวดที่แล้วเลขหลุดนะครับ เจนา หลุดเพิ่งงวดหลุดหลุดงวดเดียวนะครับ เอฟ ซี นะครับ งวดที่แล้วหลุดงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะครับ ตามต่อเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเพิ่งหลุดงวดเดียวนะครับ ดูงวดนี้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตามดูนะครับ เจนาสายหลวงปู่สวงครับ งวดที่แล้วหลุดเดี๋ยวเรา เรามาตามเจนาเจเล็กขายก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตามไปดูเลยครับผม
ดีจ้า อันอัน
สวัสดีครับ
เอามีมีคนแซวบอกว่าสงสัยขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แล้วเออ ไป ไปหาเลขนะเป็นเจ้าแม่เลข
เออว่า ว่าว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เจนาคนสวย
สวัสดีครับ
เจ๊เล็กทางนู้นเจ๊เจ๊เล็ก
ครับ เออเจเล็กครับเจเล็กครับ
เอาไว้พี่เลยบอกฟัน
อ่า
จังไหนก็จะเพิ่นถาม
ต้องหมดเลย
ฝันแล้ว
เพิ่ง
ฝันแล้วฝันต่องวดแล้วแต่ไม่รู้จะได้ไม่รู้แม่นหรือเปล่านะ
ฝันแล้วฝันว่า
จะ
ฝันว่ายังไงเนาะ
เพิ่งหลุดงวดเดียวนะครับ
ฝันเอ่อ ฝันว่ามีญาติที่เสียเขาจับไก่แต่แต่ไม่เห็นตัวคนที่เสียนะ
อืม
เขาจับไก่อกมาให้แต่ไก่อกตายแต่สีสวยงามมาก
อืม
สีไก่อกนะจับจับมาเราก็จะเอากลับบ้าน
ไก่ตัวเป็นๆเนี่ยบอก
ไม่ตาย
โอ้
คือคือเขาจับไก่ตายแต่ว่าสีสันสีไก่น่ะ ไก่เขาเรียกอะไรไก่ ไก่ตัวผู้น่ะไก่โอกไก่โ
เหมือนกัว
จ้ะไก่อก
ต้งบอก
เหมือนกัว
จ้ะไก่อกไก่อก
เหมือนกวางนะ
เหมือนกัว
สวยมากเลยสีมันอะจับคอ
จ้ะ
ก็เลยว่าเก้าศูนย์บ่
อืม
อืม
เก้าศูนย์บ่
ไกลตายเออมีส่วน
เลข
ศูนย์ไม่มานานเนาะ
จ้ะ
เก้าศูนย์
งวดที่แล้วบุกจนคนซื้อถั่ว คนโทรมาให้ซื้อก็เป็นสิบยี่สิบคน
บอก
คนซื้อตามคน เราก็ว่าไม่ไม่อย่างนี้แหละจะสงสารเขาซื้อไม่ถูกเนาะเราก็
จ้ะ ไม่เป็นไรเล่นพอประมาณ
ค่ะแนวทาง
ก็
เป็น
แนวทางจ้ะ
มีหลุด
แนวทาง
เป็น
จ้ะ
มีหลุดบ้างถูกบ้างก็
จ้ะ
คนซื้อเยอะอันคนที่รู้จักกันน่ะ
เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
พันคูณพันบางคนสามพันคูณสามพัน
อ่า
ป๊าดซื้อหลายเถอะ
อืม
เออบางคน
อย่าเล่นเยอะเด้อ เอฟซีเด้อเงินหายากเด้อ
นั่นแหละ
เงินหา
พี่น้อง
จ้าจ้าเป็นแค่แนวทางเนาะ
ยากอะ
เนาะเป็นแนวทางนะคะ
อืม
บางคนนะแต่เรา
จ้ะ
เราก็งวดนี้ก็ อยากอยากได้นะอยากได้เงินเขานะ
จ้าจ้า
มันก็เลยไม่ถูก
อืม
ก็เลยว่าสงสารคนที่เขาซื้อตาม
จ้ะงวดนี้ฝันแค่นี้บอกฝันได้ไก่โอ๊ก
จ้ะ ได้ไก่
ไก่อกไก่อก
ไก่ก็แต่ไก่ตายแล้ว
อืม
คนที่จับให้ก็คือตายแล้วเพิ่งทำบุญเสร็จ
อ๋อ
บ่
จ้ะถึงเพิ่งทำบุญเสร็จไม่ถึงเดือน
เอาตายทั้งคนทั้งไก่แต่เนี่ยฝันเห็นนี่
อืม
จ้ะ เห็นแต่ว่าเขาจับให้เราแต่แต่ไม่เห็นคนที่ตายนะ
จ้ะ
มาแท้แท้ละศูนย์
เห็น
เห็นเห็นแต่ว่าเขาเอาไก่มาให้อย่างเงี้ยเหรอ
อืม น่าน่าจะมาศูนย์นะ จ้ะเห็นแต่ว่าเขาจับ ในฝันเขาจับให้เราแต่เราไม่เห็นตัวตน
อืม
พอมาเห็นอีกทีก็คืออยู่ในมือเราแล้ว
อืม
ไก่ไก่โอกไก่
อืม
แล้วก็ตาย
โต้ง
ตาย
แล้ว
ไก่ก็ตายนี่ก็เลยว่าอีเก้าศูนย์เนาะ
ฝันเห็น
หรือห้าศูนย์เลขเก่าแน่
อืม
<laughs> เพราะว่า
<laughs>
งานตัว
ลุงลุงคนนั้นเขาชื่อพา
ผ้าบ่
จ้าพาเขาเขาตายอืมแล้วเขาก็จับไก่มาก็เลยว่าเอ๊ะมันเลขเก่าก็
คนที่ตายนะที่เอาไก่มาให้นะ
ซื้อแล้วแหละแต่ไม่ซื้อเท่างวดที่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ตามตาม
ลดลงเนาะตาม
จ้า
ตาม
ตามเมื่อ
ตามเลขเก่า
ตามเลขเก่า
จ้ะ ก็เลยก็คิดว่าฝันอย่างนี้น่าจะมาเก้าศูนย์เนาะ
อืม
ก็แค่นั้นแหละสองเลขนั่นแหละ
ตีตีไก่ว่ายังไงนะ
ไก่ก็เก้าตายก็ศูนย์
จ้า จ้า
หรือมือเราจับเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้า
จับก็เจ็ดอ่า
อืม
เจ็ดบ่
เอาเขียนให้หน่อยจ้ะเอาประมาณนี้แหละ
เออ
อืม
แน่นอนแนวเขียนเลย
อ่า
ประโยคมี
เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เนาะ
มีสมุดไหม ขอสมุดให้เราหน่อยเขียนให้
เจ็ดเก้าศูนย์เหรอ
เป็นแนวทางนะครับอ่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์
อ๋อเจ็ดเก้าศูนย์สามตัวเนาะ
แต่แต่อย่าซื้อเยอะเด้อสิบยี่สิบ
จ้าอย่าซื้อเยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่ถูกมาไม่มีเงิน
นั่นแหละ
ซื้อกับข้าวให้ลูกให้ผัว
ใช่ จ้า เป็นแนวทางของพี่นาเนาะ
จ้า เดี๋ยวนึกว่าไม่มาอุ้ยไม่
มา
อืม
ไม่มา
ถูกเขาไม่มาหรอกิเราก็
มาเหมือนเด ม
<coughs> มา
ว่าเออดีดี
วันนั้นหนู
ลูกค้าเยอะก็เลยไม่
บอก
หนูเลยไม่เข้า
ได้ลง
วันไหนเนาะ
ช่วงช่วงไหนเนาะ
สองวันที่ผ่านมา
ลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะ
นั่นแหละลูกค้าเยอะ
สองวัน
อ่ะ
มาก
หนูก็เลยไม่เข้า
อ่ะเดี๋ยวกำลังจะเขียน
แล้วก็ มองเห็นลูกค้านั่งอยู่โต๊ะเก้าอี้เนี่ยเยอะ
นั่นแหละอืม
เขียนตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
ก็เลยก็เลยไม่เข้าก็เลยมาวันนี้
อันนี้บอกตรงนี้บอก
จ้ะ
จ้า
ตัวใหญ่เลยเจนาเขียนตัวเบลอเลย
เปิด ไปไหนแล้วเจ๊เล็กแอบเลย
เจเล็กเขาหลบมุมแล้วคนถามเขาเยอะเขา
เอฟ ซี นะครับ
แค่นี้แหละ
โปรโมทร้านก๋วยเตี๋ยว
เจ็ด
แค่นี้บ่
จ้ะ
ศูนย์เก้า
สามตัวก็
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะ
จ้ะ
จับเจ็ด
ก็สลับเอาเลยแต่
เนาะ
แต่
อืมพี่
เนาะเจ็ด
คิดว่าน่าจะมีเนาะเลขศูนย์งวดนี้
หัน จ้ะหันมาทางนี้หน่อยค่ะ
ฝันว่า ไก่จับไก่ตาย
จ้ะ
อืม
สิบหกเนาะ
จ้ะ
หก
ยังตามเลขเก่าคือห้าศูนย์ด้วย
เออใช่ห้าศูนย์ด้วยเพราะว่าพี่บอกว่าตามเลขเก่าเนาะ
พฤษภา อืม
อืมเผื่อเลขเก่ามาอีก
เผื่อศูนย์จะมา
เลขเก้า
ห้าศูนย์
หก เจ็ด
ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าพลาดไปเนาะ
พลาดงวดเดียวไม่เป็นไรกับเรื่องปกติครับ
ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันมีเข้าไม่หลุด
อ๋อ อัน พันกว่าคน ส่ง เห็นป้าที่รู้จักกันเขาบอก
จ้ะ
อืม
ไปไปเห็นหลวงตาเพชร
จ้ะ
หลวงตาเพชรยื่นมือจะให้
อืม
จ้ะ
จับอ่ะเราก็ว่าลืมเนาะว่าเขาเคยเป็นพระเนาะเราก็ไม่กล้าก็จับมือ
อืม
พอนึกได้โอ้ไม่ได้ ท่านก็คิดถึงลูกศิษย์ลูกหาคน
จ้ะจ้ะ
จ้า
รู้จักเนาะ
จ้ะ
อืมจ้ะ
คนมาเยอะอยู่
จ้ะ
เยอะเยอะ
ลูกศิษย์แกเยอะ
อืม
พวกหนูก็ไปไปไม่ถูกหรอกบ้านแม่เขาน่ะ
จ้ะ
ก็บ้านทำนกเหรอ
นู่นบ้านทำนก
อืม
ไปไม่ถูกหรอกพอดีไปจอดถาม ญาติ
อ่า
เอฟ ซี นะครับ
ญาติของเพื่อน
เออก็เลยเข้าไปถูก
อืมเขาก็เลยบอกตรงนี้ตรงนี้
ไปกับใครแล้วคะ
แบบแบบสาธุสาธุนะครับ
ไปกับยายย่น ยายย่นน่าสนุก เพื่อนกันนะรุ่นพี่นะ
อืมค่ะ
ครับเป็น
ไปเมื่อวานแต่ไม่เห็นพี่หนูไปตอนที่เขาผูกแขนเสร็จแล้ว
จ้ะ
เห็นแต่หลวงตา
อ๋อ
พี่นานะครับเลขเราก็ได้แล้วนะครับต่อหวดอาจจะน่าจะเป็นไม่มีฟันเลยแล้วเนาะน่าจะโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
<laughs> โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวมาตามอีกทีหนึ่ง
อืม
หรือว่าจะมีมาอีกไหม
โค้งสุดท้าย
มีไหมคะโค้งสุดท้ายมีบ่จ้ะพี่นาง
จะมีฟันเพิ่มเพิ่มมั้ง
ไม่
ไม่
น่าจะมี
งวดที่แล้วนะเชื่อไหม พี่น่ะได้เหมือนกันแต่พี่ไม่ซื้อ
บอก
หนึ่งเจ็ด
โค้งสุดท้ายอะนะ
โค้งโค้งสุดท้าย แต่พี่ไม่ซื้อบ้านเลขที่เพื่อนน่ะที่ไปด้วยกันเมื่อวานเขาก็สองหนึ่งเจ็ดเขาก็ถูกบนล่าง
อืม
ฝันเห็นเขาเขาก็บอกว่า เจ็ดหนึ่งเด้อ เขาก็บอกแต่เรา
อืม
เราก็ว่าฝันอีกว่ามีคนบอกว่า หุ้นหนึ่งเจ็ด แต่เราน่ะตอนกลางคืนตอนเช้าวันที่ที่หวยจะออกเนาะเราก็บอกกูจะซื้อแน่เลยอันหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไปมาลืม
อืม
ไปลืมไปซื้อเลขอะไรไม่รู้
โค้งสุดท้ายวันหวยออกวันนั้นนึกว่าจะแวะอยู่แต่ทีนี้
คือ
ตา ตาหลานอะ
อืม
ตาของน้องเอ็มคิวเขารีบ เลยไม่ได้แวะ
หนูหนูก็เลยพอออกมาเฮ้ยคุณคุณที่ไหนเนาะที่ไหนเนาะแบบถามเพื่อนเพื่อนก็บอกเขาได้บนล่างเขาถูก
อืม อืม
อืม
ฝันฝันต่อฝันโค้งสุดท้ายเลย
จ้ะฝันแต่แต่ถ้าตัวเองคือเขาไม่ให้ไง
จ้ะ
ถ้าถ้าเขาไม่ให้นะ
ยังไงก็ไม่ได้
ฝัน เขาก็ไม่ให้นึก ไม่ให้
ให้เราซื้อ
ไม่ดลใจให้เราซื้อ
จ้ะ
อืม
อืม แต่เราก็ไปรักแต่เลขนี้แหละไปซื้อแต่เลขนี้แหละ
อืม จ้ะ
อืม
อย่างนี้นะแต่แต่เลขที่มันออกนะ
จ้ะ
ฝันได้แต่เขาไม่ให้ก็เลยไม่ไม่ถูก
อืม จ้ะ
ถ้าเขาจะให้แค่แค่พูดเฉยๆว่าเอออันนี้นี่นี่
เพราะ แค่คิดเนาะ
จ้าเขาให้ถ้าถ้าเขาจะให้แค่คิด
แค่พูดแค่คิด
ก็ถูกแต่อันนี้นะฝันลืมไปเลย
อืม
เขาไม่ให้
อ่ะงวดต่องวดนี้แหละเนาะงวดนี้แหละจะได้อยู่
งวดนี้แหละงวดนี้แหละได้อยู่นี่
จ้างวดนี้แหละ
อยากถูกซื้อเอานี่สลับเอานี่
จ้ะ นี่เนาะ
อยากถูกซื้อเอา
สลับเอาเลย
ชอบตัวไหนเนาะแบบนี้เนาะ
จ้ะ <laughs>
อยากถูกซื้อเอาบ่
อยากถูกซื้อเอานี่นี่สลับเอา
ภายในนี้เลยเหรอ
หลุดแค่ครั้งเดียวเข้ามากี่งวดแล้วหลุดครั้งเดียว
เข้ามาสี่งวดหลายงวดแล้วแหละ
หลายงวด เป็นงวดที่แล้วหลุด
โอ้ย
จะถูกหลายงวดแล้วแต่
ทั้งปีเนาะทุกทั้งปีอ่ะ
ทุกปีทุกทั้งปีหลุดครั้งเดียว
ทั้งปี หลุดหนึ่งครั้ง
ไม่ก็คือมีเข้ามีหลุดเนาะ
เนาะธรรมดาแหละดวงคนเรา
มันมีช่วงอ่ะช่วงที่ว่ามันเข้ามาสีงวดติดๆอะเนาะ
อืม แสดงว่าคน
แล้วก็หลุดอย่างเงี้ย
คนไม่มีดวงพาเราหลุดด้วยวะ
คนนั้นก็ซื้อให้หนูคนนี้ก็ซื้อให้หนู
อืมเขาไม่มีดวงกับเรา
รวมหุ้นซื้อด้วยกัน
หรอ
บางคนก็โทรมา สรุปซื้อทั้งทั้ง ซื้อเยอะมากเลยในในหมู่บ้าน
อืม
คนที่รู้จักกันนะ
แล้ว อืมแล้วตอนนี้ก็ดังเนาะ
จ้ะเป็น
อ๋อ
ดังทั้งสองสาวทั้งสองสาวเลย
เอ๊ะ นู่นทางนู้นเขาเขาไม่เขาไม่กล้าออกมา
เจ เจเล็กเจ เจเล็กเงียบเลยทีตอนนี้เพราะว่า
เงียบเขา เพราะว่าคนรู้จักเขาเยอะเขา
หมด
อืมเดี๋ยวพักมาก่อน
เลย แต่ชาวบ้านว่า
อืมสาธุสาธุ
เออใบหวยที่นี่ เขาก็เลย
เดี๋ยวเอาเงินมาเลย
ไม่งั้นก็มาทำก๋วยเตี๋ยวนี่มาเจ๊เล็ก
อ่า
ทำก๋วยเตี๋ยวจะได้โปรโมท็ร้าน
ก ขอบคุณเจนาด้วยครับฝากอะไรมี เอฟ ซี ไหมเจนาฝากหน่อย
ฝากฝากว่าอย่าซื้อเยอะ
อ่ะ ฝากอย่าซื้อเยอะ
ฝากว่าฝากว่ายังไงนะ
ฝากว่าอย่าอย่าซื้อเยอะซื้อห้าบาทสิบบาทพอ
จ้า จ้า
แล้วแต่บุญวาสนาของเรา
จ้า
อืม
จ้ะโอ้หนูลืมเล่าให้ฟังด้วย
เอ๊ะ
ว่า
หนูลืมเล่าให้ฟัง
มาทำสูตรก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไหมไม่ต้องถามหวย
แล้ว
แหม
ไป
อ่า
เขาทำอยู่เนี่ย
มาทำสูตรก๋วยเตี๋ยว
เขาถ่ายอยู่ด้วยเนี่ย
เออลูกไก่โซน
อันหนูหนูลืมเล่าให้ฟังหนูฝันว่าหนูไป ไปที่ไหนไม่รู้สถานที่สวยงามมาก แล้วแล้วไปเก็บได้เหรียญหลวงปู่สวง
อืม
เหรียญน่ะที่พอเมื่อวาน ไปหาหลวงตาเพชรหลวงตาเพชรให้เหรียญมาเลยบอกโอ้อย่างนี้บ่ที่ฝันว่าเก็บ
อืม อืม